ก็ขอกราบสวัสดี ทุกทุกท่านนะคะที่มาร่วมแสดงความยินดีกับท่านกำนันสมาน ปิ่นอยู่วันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากตัวของปลัดเองก็ทำงานด้านทะเบียนและบัตรประชาชนอยู่แล้วมีความยินดีกับท่านกำนันเป็นอย่างมากขอแสดงความยินดีมากๆนะคะ
นะครับปรบมือให้กับท่านปลัดทั้งสามท่านนะครับอนาคตท่านนายอำเภอแน่นอนครับผม นะครับก็อีกท่านหนึ่งนะครับพอดีว่าน้องเปรี้ยวบางโปงอยู่ไหนฮะพอดีเขาบอกจะมอบของให้ท่านกำนันครับขอกล่าวเรียนเชิญครับ มันเอาของใหญ่มาปล่อยมัน นะครับ นี่คือน้องเปรี้ยวบางโปงนะฮะเอาของอ่าเป็นไงดูตัวมันเองยังยกไม่ไหวเลย นะครับจะมอบให้ท่านกำนันนะครับอ่า
นะอ่า หนึ่งสอง ขออีกทีหนึ่งยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ่า อ่า
กำนันยิ้มหน่อยกำนันยิ้มหน่อย
ใจเย็นครับ
อ่า โอเค
อ่านะครับ ท่านสุดท้ายนะครับท่านเป็นนายอำเภออำเภอนะครับท่านจะมาให้กำลังใจ ของตัวแทนตำบล อ้าวตัวแทนของตำบลบางปูก่อนครับอ้าวมาเลยครับตัวแทนตำบลบางปูครับเชิญเลยครับขอโทษทีครับผม กระซิบอยู่ข้างๆ
ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญกำนันมนทาค่ะแล้วก็สมาชิกลูกน้องกำนันหมานทุกท่านค่ะผู้ใหญ่หมู่สามผู้ช่วยสารวัตรที่อยู่ในพื้นที่ค่ะเรียนเชิญค่ะ พนอเที่ยงทองคุ้มอยู่ที่ไหนคะ เหนื่อยมาด้วยกัน
มีบทมีบท คนเขารักกันใช่ไหมครับตอนนี้มาปิดทองหลังพระกันแล้วนะครับเขาบอกว่าเหนื่อยมาทั้งหมดนี่คือทีมงานของท่านกำนันสมานอยู่เบื้องหลังทั้งหมดไม่ค่อยแสดงตัวไม่ค่อยแสดงอะไรให้เห็นนะครับแต่อย่างน้อยหนึ่งวันนี้มาแสดงของความรักนะครับความเห็นอกเห็นใจเอาท่านผู้ใหญ่เก่งนะครับผู้ใหญ่เก่งอยู่ไหนฮะ
อยู่หลังเวที
ไปหาเด็กเสิร์ฟไม่มีครับวันนี้เชิญครับผม
หาแดนเซอร์ หานักร้องนักร้อง
เขามอบของครับ อ่านะครับตอนนี้เป็นทีมงานของตำบลบางปูทั้งหมดนะครับมาให้กำลังใจท่านกำนันสมาน
ดูผมหน่อยดูหน่อย เดี๋ยวอีกเลื่อนอีกเลื่อนอีกอ่าพอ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 
และสัญญาว่าจะไม่ดื้อกับกำนันสมานใช่ไหม
นั่นแหละครับมองกล้องนะครับเดิน
อ่ามองกล้องก่อนครับ
บางบางอีกคนนึงไม่เห็นหน้านะครับอ่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
อ่าท่านผู้ใหญ่ใหม่ท่านผู้ใหญ่ใหม่ไม่ค่อยเห็นหน้า
อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวกันนะครับเดี๋ยวนะ
ผู้ใหญ่โจ้นะครับผมเขาเป็นผู้ใหญ่มาใหม่
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ให้กำลังใจท่านสุดท้ายจริงๆแล้วครับตอนนี้ไม่มีใครแล้วนะครับ มีไหม อ้าวพี่สุรสิทธิ์อีกคนนึงครับเชิญครับเชิญใครที่ยังไม่ได้มอบนะครับ ก่อนท่านสุดท้ายจะมานะครับให้กล่าวคำอวยพรให้ขวัญกำลังใจในการทำงานนะครับ เชิญครับพี่สุรสิทธิ์อาเจแว่นคนต่อไปเชิญเลยครับ อ่าส่วนใหญ่ทำงานไม่ค่อยจะเปิดเผยตัวนะครับใช้การปิดทองหลังพระ
มองก่อนมองก่อนอ่า
นะครับแต่เนื่องจากมันมีชื่อขึ้นอยู่ก็เลยจำเป็นต้องเรียกขึ้นมานะครับเพื่อให้ท่านกำนันสมานได้เห็นว่ายังมีคนที่รักท่านอีก เยอะนะครับอ่าเชิญเลยครับ อ่าผู้ช่วยพี่หยางครับเชิญครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยฮะ ตาไม่ดีไม่เกี่ยวครับผม อ่าขึ้นมาด้วยกันเลยครับมาวันนี้เรามาให้ขวัญกำลังใจท่านกำนันสมานเมื่อก่อนท่านเป็นผู้ใหญ่วันนี้เป็นกำนันแล้ว
มอง อีกคนหนึ่งอ่ะ
อ่ารอพี่หยางอีกคนหนึ่ง คนไหนครับท่านใดที่นำของมาแล้วไม่ได้มอบให้กับท่านกำนันนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ
หนึ่งสอง
ผมอาจจะประกาศให้ท่านไม่ครบทุกท่านนะฮะต้องขอประทานอภัยด้วย นี้ต้องขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอช้างนะครับนายวัชรินทร์นะครับจริงจามิกรนะครับอดีตนายอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นประธานในการให้โอวาทแล้วก็ให้ขวัญกำลังใจท่านกำนันสมาน ปิ่นอยู่นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านครับ
อีกทีหนึ่งนะครับหนึ่งสอง
ครับ ก็ต้อง ขอ ครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาแสดงความยินดีกับกำนันสมาน ปีเดือนนะครับ ก็ต้องขอกราบเรียนเชิญท่าน ท่านท่านปลัดอำเภอเมืองนะครับทั้งสามท่าน แล้วก็อดีตนายก เทศบาลตำบลบางปู ปลัดเทศบาลบางปู แล้วก็กำนัน กำนันซึ่งมาจากไกลนะครับคือกำนันพระประแดง นะครับผมเคยอยู่พระประแดงสี่เดือน นะครับจนสะพานสร้างเสร็จผมกลับแล้ว เพราะมันไกล รถมันติด นะฮะ ก็นี่คือสิ่งแล้วก็กำนันอีกหลายๆท่านนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นชาวปกครองทุกคน การจะเป็น ผู้ใหญ่บ้านหรือจะเป็นกำนันนั้น ขนาดผมเนี่ยจะเป็นเนี่ยเป็นยากเลยนะครับ ต่อให้เรียนจบด็อกเตอร์มาก็เป็นไม่ได้นะครับถ้าชาวบ้านเขาไม่เลือก เป็นยากครับ การเป็นผู้ใหญ่บ้านการเป็นกำนัน ต้องจากชาวบ้านจริงๆนะครับที่จะเป็น แล้วก็มีวาสนาด้วยนะครับ ลูกน้องผมบางคน เป็นผู้ใหญ่บ้านได้แค่สามวัน ก็ไปไม่รอดนะครับ เสียชีวิตนะครับนี่คือสิ่งที่เวลาท่านจะเกษียณไปนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านเขาก็ยังเรียกท่านนะครับว่ากำนันผู้ใหญ่ผู้ช่วย นะครับแต่ถ้าท่านเป็นนักการเมืองสสหรือเป็นอะไรต่างๆนะครับพอท่านเกษียณนั้นเขาเรียกว่า ชื่อนั้นชื่อนั้นชื่อนี้นะครับไม่ไม่ได้ว่าท่านเป็นสสหรือเป็นสจหรือเป็นสทอะไรต่างๆนะครับ แต่นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะย้ำว่า ลูกหม้อของชาวปกครองนั้น การจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนั้นเพราะผู้ใหญ่กำนันสมานเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มานานแล้วนะครับอย่างที่ท่าน ปลัดทรงฤทธิ์ท่านว่า
ขอเรียนเชิญท่านกำนันสมานกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติครับขอกราบเรียนเชิญครับ
นะครับ
ก็ ขอบคุณ ทุกคนทุกคนแล้วครับเพราะมีทั้งปลัดทั้งนายกตอบไม่ถูก <laughs> เห็นว่ากำนันเพื่อนๆมอตททุกท่าน แล้วก็ไปเพียงน้องของผม ที่มาไกลก็มีมาจากเชียงรายยังมีเลยครับ <laughs> แล้วก็ ครับเกา ก็ดีใจครับที่วันนี้ที่ผมมาถึงจุดนี้นะครับดีใจมากๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคน อ๋อครับครับก็ <laughs> ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับครับขอบคุณครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่นะครับต่อ
นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านแทนท่านกำนันกำนันพูดไม่เก่งนะฮะแต่งานเก่งนะครับส่วนใหญ่ไปไหนก็จะเงียบกิ๊บนะฮะวันนี้ในนามตัวแทนนะครับพิธีการคงมีเท่านี้นะครับผมสาพัฒน์รักษาชนนะครับต้องกราบขอประทานอภัยถ้าใช้ท่วงคำที่ไม่สุภาพนะครับหรือหรือทำให้ท่านไม่ไม่สบายใจต้องขอประทานอภัยนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับวันนี้ขอส่วนของผมคงจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกับการแสดงของ ผู้ใหญ่แดงนะครับจะบอกว่าเด็กผู้ใหญ่รู้จะมาแต่ไม่มีมาแล้ววันนี้ต้องเป็นผู้ใหญ่แดงอย่างเดียวนะครับขอกราบเรียนเชิญและขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ